สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99% ทุกท่านครับ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ ทักแชทกันมาได้เลยครับค่ำคืนนี้ยังมีฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษรอบเพลย์ออฟนัดที่ 2 อีก 1 คู่ ฟูแล่มทีมอันดับ 4 จะเปิดบ้านต้อนรับคาร์ดิฟซิตี้ทีมอันดับ 5 นัดแรกที่เจอกันฟูแล่มตุนความได้เปรียบเอาชนะมาได้ก่อน 2-0 ครับ เกมนี้พวกเขาเล่นสบายครับ ต้องการแค่เสมอหรือแพ้ไม่เกิน 1 ประตู จะผ่านเข้าไปชิงตั๋วเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกทันที โดยกุนซือสกอตต์ปาร์เกอร์ครับพาฟูแล่มไม่แพ้ใครมา 8 นัดติดต่อกันแล้วครับ เกมนี้พวกเขาลุ้นเช็คความฟิตของอเล็กซานดรามิโตรวิชดาวซัลโวสูงสุดในลีก 26 ประตู เจอกับเดอะบลูเบิร์ดครับของกุนซือนิวแฮร์ริสครับที่ก่อนจะมาแพ้ฟูแล่มชนะมา 3 นัดรวดครับ โดยความหวังในแนวรุกอยู่ที่จูเนียร์ฮอยเลตและโรเบิร์ตกาเซล ดูแล้วครับเกมนี้ฟูแล่มเล่นในบ้านครับต้องการแค่เสมอหรือแพ้ไม่เกิน 1 ประตู พวกเขาคงจะเล่นแบบระมัดระวัง safety ไว้ก่อนครับ และก็ถนอมแรงเอาไว้เล่นในนัดชิงแล้วครับ ผมว่าพวกเขามองไปถึงนัดชิงแล้ว ขณะที่ทางด้านของคาร์ดิฟครับต้องการชนะสถานเดียว และก็ต้องเปิดเกมบุกเข้าแลกนะครับ ผมมองว่าเกมนี้โอกาสเสมอมีสูงนะครับ แต่จะมีผู้ชนะผมยังมองว่าทางด้านของคาร์ดิฟซิตี้ครับที่มีพลังฮึดนะครับจะต้องการบุกมาชนะให้ได้ มีลุ้นครับที่จะเฉือนชนะได้ แต่ก็คงไม่ดีพอครับที่จะเข้าชิง ผมมองว่าคืนนี้น่าเชียร์คาร์ดิฟครับ ผมมั่นใจ 99% ส่วนอีก 1% นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ 100% ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.